ใช่
เออ
ครูออย
อะไร
วันนี้เพื่อนแกล้ง
ไง
ยา
ทำยังไงดี
อ้าคิดออกแกอาจจะช่วยช่วยให้เพื่อนให้
เหรอครูออย
ช่วยช่วยช่วย
ครูออยคะหนูหิวนมค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ไงขนมนมอ่ะ
อืม
ขนมนมนะ
ค่ะ
ขนมนมนะ
ใช่
เอาแค่นี้นะ
ค่ะ
มันกินได้หมดนะ
ค่ะ
ไก่เลยค่ะ
เอาเหรอคะมา ให้ให้ทำอะไรนะคะคุณครู
ก็ไก่ขอไข่ขอขวดค่ะ
ถ้าไม่เสร็จครูออยจะทำยังไงคะ
ให้ให้ก็โดนดีค่ะ
อุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรขวอาย ไม่ค่ะขวอาย
ครูออยทำให้เหรอคะ
ใช่
ครูออยใจดีหรือใจร้าย
ใจดีทำแบบนี้นะ
อ่ะได้ค่ะครูออยคะ
เอ้ย
หืม
แม่พี่นาเดียทำแบบนี้นะ
อันนี้ตัวอะไรอะคะคุณครู
อันนี้ขวอันนี้ขอขวด
คอขวดอ๋อคอขวดเหรอคะแม่นึกว่ามันฝรั่ง ได้ค่ะครูออยค่ะ
อันนี้ X นะ
อะไรนะ
X อันนี้ X
อ๋อ X อ๋อโอเคค่ะ มีตัวไหนอีกคะ
O O ค่ะ
อ๋อโอค่ะครูออยเก่งจังเลย
แล้วก็ T ค่ะ
C เหรอคะ
ใช่ค่ะอืมแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
อืมฉันก็แบบนี้ แบบนี้ <coughs> เห็นไหมก็แบบนี้นะเจ๊ก็อย่าไปแบบนี้มานะเจ๊ก็ไปแบบนี้มานะ อย่าไปข้างหน้านี้เลยนะ
ได้ค่ะคุณครูคะ
ถ้าถ้าทำคุณครูถ้าคุณครูอย่าไปไปแล้วนะ
ค่ะค่ะคุณครู
ทำหน้านี้นะทำหน้านี้นะ
ได้ ค่ะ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 
เขียนนะ
ค่ะค่ะ
เขียนให้ช่วยช่วยๆนะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเขียนไม่ช่วยนะ
ค่ะ
ห้าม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 เขียนไม่ช่วยนะแต่คุณครูไอ้คอยเขียนไม่ช่วยนะโดนดีเลยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ดีเหรอ
เดินเช้า เมื่อกี้ตื่นเช้าแล้วไม่ใช่ หรอ
ยังเลย ยังไม่ถึงเวลาตื่นเลย
ตื่นเช้าอย่ะ
โอ้ย
ขาฉีดจูน
ใช่
อ้าฉีดจูนที่น่าเกลียนสิ
โอ้ยกลัวน่ะ
หนูไม่กลัวหนูไม่เจ็บ
เอ้ย
อุ้ยนอนสิอย่ามาทำให้อุ้ยอย่าดูสิ
เดี๋ยวดูสิ
อย่าดู
ดูฉีดสุดเลย
ฉีด
หมอโหดมากอะ
ฉีดตูด
เอ้ย
ฉีดตูด
ฉีดกี่ทีเนี่ย
ฉันจะฉีดแขนออกมาเลยฉีดจูด
อืม โอ้ยฉันเจ็บ
ฉีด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 
ที่
หายแล้วค่ะแต่คุณหมอเจ้าค่ะเอาโอเคมาค่ะนะเห็นไหมโอเคปวดฟันอืมที่ตูดหายละ
ที่ดูโอเค
น้องก็จะปวดฟันอืมปวดฟันจังอืม Q R S T U K เอาไปเขียนใช่
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
ขอบคุณค่ะไม่
ไม่ต้องลูกเป็นคนระบายสิ
ไม่ใช่ทำไมยายลูกเป็นคุณครูอยู่
อ๋อ อ๋อ
ลูกเป็นอะไรนะ
ขอขวดแล้วก็ขอขวด
คุณครู
คุณครูอะไรอ่ะ
คุณครูออยไงแต่คุณครูออยมานะ
ค่ะหน้าตาจริงจังเลยก็ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โอเคค่ะ เดี๋ยวรีบไปขับรถเดี๋ยวรีบไปขับรถ โอ้ไปทางนี้ อ๋อเสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะเออ
อร่อยไหมคะ
อืม อืมดู
อร่อยไหมคุณครู
อร่อยค่ะ
คุณครูเผ็ดเหรอคะคุณครูกินเผ็ดได้ไหมอ่ะ
กินไม่ได้เลย
ก็ กินได้
คุณครูแปรงฟันหรือยังคะตอนเช้าอ่ะอืมให้คุณพ่อดูหน่อยแปรงยัง
แบงยัง
แต่งแล้ว
แบงยัง
แปรงแล้ว
หนูแบงยังเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ
สะอาดไหมสิสะอาดไหมลูกอยู่สิ
อ่านค่ะ
เผ็ดเหรอคุณครู
กินขนมต่อ
ค่ะ
ถ้ากินเนี่ยนะป้อนหน่อยป้อนแม่หน่อย
ป้อนพ่อด้วย
กระเกระทำด้วยทำปาก
ฮะ
อืมอร่อยมากเลยครับลูก thank you ครับลูก
อืมครูอย่าเสียงดัง
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
ไม่
มาทางนี้สิครับลูก
ดู
ไม่ทางพ่อนี่ทางนี้บายโอเค